ที่ใส่อะหมดค่ะ หมดดอเด็ก102นะมี7อันนะคะใครรับมากกว่า1พิมพ์เท่ากับตามด้วยจำนวน เหลือ4อันค่ะ450 บาทเหลือ4อัน
ใช่วะ
ดอเด็ก102นี่อีตระกูลร้านเนี้ยหนูจะ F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  กระเป๋าซองมองมันอยู่เซินซ่อนอ่ะมันห่างจากตรงนี้ประมาณชั่วโมงนึงอะแม่ มันไม่มีสาขาที่กวางโจวเต้าอ่ะเหลือกี่อัน
เหลืออีกสี่
เหลือ4อันสุดท้ายค่ะดอเด็ก102กระจกวิกเกอร์วิกเกอร์ ไม่หมดละ
นี่อะไร
แม่ขอคนพร้อมโอนนะ
อันนี้ไข่
อยากได้ซองมองอยากได้เหมือนกันรองเท้าสีฟ้ารหัสอะไรคะ
มา
รองเท้าสีฟ้ารหัสอะไรแม่
รองเท้าสีฟ้า
ใคร
รองเท้าสีฟ้าไซส์ไหนมี24กับ 25ถ้าไซส์ 24คือบิน38ค่ะถ้า
20 กับ 25
25บิน39
ถ้าไซส์24
38
บิน38ถ้าไซส์25เซนติเมตร
บิน39
บิน39เป็นรองเท้าใส่ในบ้านใส่นอกบ้านก็ได้ค่ะ ใส่ใหญ่ได้ใส่อันนี้ได้ รองเท้า24เซนติเมตรก็คนที่ใส่37 38เนาะแต่เป็นรองเท้าใส่ในบ้านอ่ะมันแบบ ใส่ในบ้านใส่หน้าบ้านอะไรเงี้ย
นี่น่ารักมาก โอ้สวย
น่ารัก feel Crocs เอ่ยใดรหัสอะไรอีกแล้วลืมบิน36
บิน38กับบิน39
เอาบิน38บิน39 wiggle wiggle นะ
อันนี้ อกได้ถึง46
อ่ะ อกได้ถึง40อุ้ย
5ตัว
เวอร์มาก
มีแค่5คนที่จะได้
อุ้ยอะไรอะคอเคออุ้ยตาย อ๋อคุยไกลบางกอกมาก
380 บาท
อุ้ย ตายให้เกียรติตรงนี้ด้วยค่ะ380 บาทเสื้อยืด ลายแบบเค้กอะแล้วก็ตัดตกแต่งด้วยลูกไม้นะคะ
บิน 46ค่ะ
บิน46 350 บาท บิน
อกได้ถึง48
อดหูอกได้ถึง 48 46นะคะบิน
นี่46
อะไรนะ
บิน38
บิน38ค่ะบิน38เสื้อยืดนะตกแต่งลูกไม้ ฉันเห็นว่าพี่หนูพ่อพี่หนูพี่อะไรอย่างเงี้ยเวลามาเป็นแฟนคลับพี่บุ๋มแล้วมางานอีเวนต์ชอบใส่กันอย่างเงี้ย พี่แฮมอะไรอย่างเงี้ย แม่แม่เวอร์วัยรุ่นใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ดี
ตัวนี้น้องแก้มจะเก็บ1ตัวต่อไป
ใช่
เหลือ2ตัว
2ตัวสุดท้ายค่ะ
บินอะไรนะ
ลืมคุณตรง
บิน46
บิน46 พี่ไม่ไป
46หมดแล้วค่ะ
จินนี่บอกว่าพี่ไม่ไปหรอคะแค่ชั่วโมงเดียวซองมอง เดี๋ยวถามเพื่อนพรุ่งนี้ก่อนนะพรุ่งนี้เพื่อนมาหา เดี๋ยวเพื่อนอยากจะขับรถไป
ฮะ
ไม่ก็ให้ความหวังจินนี่ไปก่อน คือเราปฏิเสธเลยเดี๋ยวเขานอนเสียใจคืนนี้
แค่ค่ารถไปก็ไม่คุ้มแล้วอันนี้ก็อก46น่ารักมากฉันเก็บแล้วตัวหนึ่ง
จริงไม่รู้จะบวกไงเลย
อันนี้ราคาดี
อ่ะอันนี้ว้าย คุณหนูมาก
ให้เกียรติด้วยนะให้เกียรติงานปักเขาด้วยนะ
อ่ะ
ให้ดูราย detail ก่อนนะ
เริ่มจากจุดนี้ เพชรวาล็อบเก้หัวใจจันทราพิชิตมาร หมาประดับมุกมาดามมุก
มีหมีด้วยนะ
ไหนมี
นี่ข้างๆตรงแขนอีกข้างหนึ่ง
อ๋ออุ้ยตายแขนหมีนี่งาน pop-up อย่างนี้
420
อุ้ยตาย และชายกระโปรง polka dot
420 บาทบิน47มี4ตัวค่ะ
บิน47มี4ตัวค่ะเพราะว่าเก็บ1บิน47มี4ตัวค่ะ420บาทรหัสบออีกนอบิน47น่ารักมากอุ้ยตาย เหมือนจะแบบ วันขี้เกียจอะใส่เสื้อยืดจากบ้านดีกว่าแต่
น่ารัก
เพชร1มุก1หมี
บระบายไรดอก
1 ระบาย 1 ซิลกี่โมง
เกินไปปะ จริงๆโคตรน่ารักตัวเนี้ยฉันเก็บเลย
ซิลกี่โมง บินเท่าไหร่แล้วนะ 47 420 บาทหมดแน่
บิน47 ต่อไปน่ารักมากเหมือนกันตัวเนี้ยเก็บดีไหมต้องเก็บปะคิว
ถูกมาก
ดูแขนดิดูแขนตรงนี้ดิ
น่ารัก
บิน47หมดแล้วค่ะ
ดูแขนดิ
น่ารัก
ทุกคนน่ารักมากนะ อันนี้ มี380 380 บาทมี5ตัวค่ะ380 บาทมี5ตัวบิน44ค่ะ บิน44ค่ะ380มี5ตัว ลายน่ารัก6 46เหมือนกัน บิน44นะใครเอาพิมพ์ได้เลยนะ โชว์หน่อยจ้ะ
มา บินเท่าไหร่นะ
44
บิน40อุ้ยน่ารักมาก
เนี่ยน่ารักอ่ะ
เนี่ยเสื้อตกแต่งหลาย layer บิน 40บิน44ไปเลยแพลตินัม47,800พูดจริงๆ
4 เบอร์เกอร์พอเบอร์เกอร์ค่ะ
44หมดแล้วค่ะ
เบอร์เกอร์ใครจะเอา550 บาท550 บาทเบอร์เกอร์นะคะบิน08นะบิน08เบอร์เกอร์ใครจะเอาพิมพ์ได้เลยนะคะวิกเกิลเอ็กกับ
บัตรเล็กพวงคิตตี้ค่ะ
วิกเกิลเอ็กกับอะไรนะเกี่ยวกับอะไรวะคิว
ยกเลิกบิน38เข้าใจว่าเสื้ออ้าวแล้ว38คืออะไร
รองเท้า ชื่ออะไรอ่ะ
ดาแม่ดาราเต้เหรอดาราเต้ดาราเต้ลีลา อ่ะแม่นี่ล่ะลีลาจริงๆล่ะ หน่อย ไอคิวไปโกยคิตตี้มาอีกหาไม่พบ
อ่ะกาวจ้า
เอลซ่าบอกว่าจริงหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ใครจะเอาเหลือหกเอ้ยหมอน
จริงงงปะ
เบอร์เกอร์ใครจะเอา550พิมพ์ได้เลยนะวันนี้มันดึกเอาเสื้อผ้าโกยไปก่อน
อยากทำอันเนี้ย
ต่อไป อันนี้น่ารักมาก ทุกคน โคตรน่ารัก
เออพี่แพรมาก
น่ารักมาก
อันนี้คืองานอะหลายพันอะ
น่ารักมากแล้วใช้ผูกเอา
รอดูเลยว่าคุณบุ๋มจะขายกี่บาท
เป็นเดรสยาวน่ารักปะ น่ารักมากแล้วแขนเป็นตุ๊กตาคือน่ารักมาก550
รอดูเลย
บาทนะ550 บาทเดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนหนูเก็บ
เก๋ชัดๆ
อกกว้างมากคือใครท้องคือใส่กุมท้องได้อะ อก40ได้ถึง44อ่ะ ใหญ่ปะ เป็นโอเวอร์แบบโอเวอร์ได้ถึง44อ่ะ โอ้ย คิว
อุ้ยน่าอุ้ย พี่บุ๋มอุ้ยน่ารักมาก
550
น่ารักมาก
แล้วมีเชือกถ้าเกิดแม่ไม่ชอบให้มันใหญ่แม่ก็ผูกให้มันเอวมันเล็กลง550 บาทเท่านั้นน่ารักมาก
ไม่ตอนแรกดูเฉยๆพอใส่เข้าล่างอ่ะ
รหัสคือ
คุณหนูมาก
บิน50ค่ะมี4ตัว
อุ้ยน่ารักมาก
บิน 50อันนี้น่ารักจริง
หวานมาก
แบบเก็บโบมันหลังเกิดอะ
สาย จริง
ทำอย่างนี้ได้ไหม
สายคาเฟ่หล่อนท้องหล่อนใส่ได้เวอร์
บิน 50แล้วดูแขนดิ
จริงอะไรขนาดนั้นนะอุ้ยใส่มาน่ารักมากเลยอ่ะเป็นชุดนอนยังได้เลย
550 โอ้ลองเสือได้ปะ
ไป เอาไปได้ทุกอย่างอะไรเรื่องปะ
บิน50พิมพ์ได้เลย หมดไหม
หมดอยู่แล้ว
ดูนะ เป็นเสื้อเรียบ45ใช่ปะ อกประมาณ เอ้ยอก44ยี่เท่าไหร่วะ22ครึ่งคือเท่าไหร่วะคิว
22 ครึ่ง
สองอันเป็นเท่าไหร่
22 ครึ่ง
สมองไปหมดละ
45
อกได้ถึง45ค่ะ
เรื่องรหัสไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวดึงค่อยดึงให้ได้เข็มขัดไปด้วย
อ๋ออีอันนี้
ได้เข็มขัด
อีอันนี
แล้วใส่ยังไงอันนี้
้ วาวไฮ
ต้องเก็บหนึ่งเหมือนกัน
อีอันนี้วาวไฮนะ
คืนนี้คือมันคือคาแรคมันใช่เลยอะ
แก้ไขบินยังไงคะไม่ได้เอฟรองเท้าแต่มีขึ้นในบินรวมมาค่ะ
มันไม่มีทางนะถ้าเกิดไม่ได้พิมพ์รหัสอะค่ะ
อ๋อ
นึกออกไหม
ใครนะคะเดี๋ยว คุณหนูนุชนะคะ
แต่มีเข็มขัดให้
หนูยกเลิกให้เลยค่ะจบนะ แม่ต้องแม่พิมพ์ค่ะถ้าไม่พิมพ์มันทูนเองไม่ได้
ใช่มันดูดเองไม่ได้ค่ะระบบไม่มีดูดใครให้ใครก่อนนอกจากเราพิมพ์รหัส
นอกจากมิจฉาชีพดูดเข้าไปค่ะ
ใช่
แม่ชาตรีบอกว่า สีห้อง
น่ารักปะคิว
น่ารักมาก เธอฉันจะบอกให้ว่าอีเข็มขัดเนี้ยเยบุ๋มเขาวอลแวนตอนไปเกาหลีใช่ปะเขาเส้นละ400-500ไอคิวก็อยากได้แต่ก็เข็มขัดอะไรอุ้ย มีคนมาช่วยเราหรือเปล่านะ ได้ยินเสียงเปิดประตู
อันนี้ค่ะเสื้อยืดค่ะ เสื้อยืดเชอรี่น่ารักมาก250 บาทผ้าดีผ้าเดียวกับไอตัวคิตตี้เมื่อกี้ ผ้าน่ารักมากอกได้ถึง36 37แล้วยืดได้อีก
ลูกค้าเดทเข้าบอกว่ามีเดทอีกไหมคะ
550 บาทนะคะ 500 ไม่ใช่250
ใช่ผ้าแบบเนี้ย
บาทรหัสคือบิน
สอง ฮะถูกมาก
62ค่ะบิน62 ค่ะ
บิน 62ค่ะเสื้อ feel baby tee ค่ะ ทรง baby tee 250 บาทอกหน้าข้างเท่าไหร่นะ
250 บาทค่ะ ต่อไปตัวนี้เป็นหมาค่ะ250 บาท
อุ้ยอันนี้น่ารัก
250 บาทเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้เป็นดัชชุนแล้วก็ detail เขาจะเป็นมุกลอยขึ้นมา
อ๋อเหรอ
ใช่มันเป็นมุกลอยเข้ามาเป็นดัชชุน
ก็ขยันปักเนาะ
น่ารักมาก250 บาทบิน63ค่ะ
250 บาทดัดชุนหมา
บิน63ค่ะ
แล้วปักมุกแบบไซส์เล็กที่คอเป็นปอกคอหมาขยันปักมาก
บิน 63ค่ะพิมพ์ได้เลยบิน 63บิน63
เท่าไหร่นะ
250
250เท่ากันบินเท่าไหร่นั่นแหละอะ
63
250บิน63 250น้องหมูย
อันนี้ ดู detail นะ
วิ
โบ
ระบาย
ติ้ง โบและติ้งแล้วผ้านิ่มมากดูผ้านิ่มมากแต่ชุดหมดใช่ไหม
ที่หมด63ใช่ปะ อ้าวแล้วเชอรี่ไม่หมดหรอ
ยังไม่หมด
หา
เชอรี่ เหลืออีกไม่กี่ตัวผมสอน
ต้องมีอะไรผิดพลาดบิน62เชอรี่ไม่หมดงงนะคะ ต้องมีอะไรผิดพลาดใส่กางเกงยีน ใส่กางเกงยีนบิน62 250 บาทเธอ ลายเชอรี่แล้วมีโบตรงนี้ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนฟังไม่เข้าใจหรอ
อันนี้อกได้ถึง46น่ารักมากฉันเก็บเอง280 บาท
น่ารัก
น่ารักปะผ้านิ่มมาก280 บาทค่ะ detail อยู่ที่บอกบิน58
ทุกคน บิน58
บิน58บิน58ใครเอาพิมพ์ได้เลยบิน58น่ารักมากบิน58เชอรี่แย่
บิน62หมดแล้วค่ะ
เชอรี่ปะ
เชอรี่
จริงเชอรี่มันต้องหมดมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนค่ะขอคนพร้อมโอนนะคะต่อให้เราจะเป็น pre-order นะแต่ราคาเนี้ยรา
นี่ 250
คาดีมากอยากให้ทุกคนโอนทุกคนนะคะเมื่อวานหลายคน น้อยมากที่ไม่โอนมีแบบ ไม่ถึง5คือหน้า เอากระจกก่อนก็ได้แม่
อุ้ยอันนี้เอาไงดีอ่ะ
ทีละหนึ่งทีละสอง
ดูนะ โบ ระบาย โคตรน่ารัก โบ
ที่สุด
ระบาย ในราคาเพียง
เท่าไหร่
300 บาท
เอาเถอะ
300 บาทค่ะรหัสคือบิน57ค่ะบิน57 300 บาทค่ะบิน57 300 บาทใครเอาพิมพ์ได้เลยโบและระบายน่ารักมากอกอยู่ประมาณ46ประมาณนี้แหละไม่เกินเลย มี10 ตัวเท่านั้นเร็วๆแม่ น่ารักมากเลย
จริง น่ารักมากไอคิวพร
ต่อไปอันนี้
น่ารักมาก
น่ารักเนาะ อันนี้
เอาไปเนี่ยสรุป
ไซส์เหมือนกันอุ้ยดูดิ ผ้าดีมาก
ใช่อันนี้น่ารัก
ดูงานดิ
ลังเลมาก
แล้วเป็นเชือกลอยนูนจริงนะคะ
ขอพูดว่าผ้านี้ feel ผ้าทิ้งแบบมาดิ
280 บาทบิน60ค่ะ
ใครชอบใส่มาดิอันนี้ขอพูดเลยว่าลักษณะผ้าความทิ้งตัวสวดทรง feel มาดิ ไม่หนามากไม่บางมากดูดิอ่ะใครใส่มาดิอยู่จะรู้เห็นปะ
10 แล้วไป300เหลืออีก2เหลืออีก 3ตัว
บิน 60เหรอ
บิน60
เราเท่าไหร่นะ
200 260
อุ้ยตายอ่ะ
ไอ้280
สั่งละอ่ะสอนแล้วมันก็ feel นี่